ครับสวัสดีครับก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องนายไอเดียสร้างทดลองไปเรื่อยนะครับ นี่ครับก็ เป็นการทดลองนะครับเป็นการทดลองไอ้ช่องผมก็จะเป็นลักษณะแบบนี้แหละครับ ส่วนใหญ่จะเป็นการทดลองมากกว่านะครับ นี่ครับก็เดี๋ยวคลิปนี้เดี๋ยวมาดูครับว่าผมจะทดลองอะไรนะครับ ไอ้ นี่ครับ ไอ้ไดชาร์จ รถยนต์แบตหมด สามารถชาร์จได้ไหม ไอ้ได้นะครับแต่ว่าลากสายยาวนี่ ยังไม่รู้นะครับว่าได้หรือไม่ได้เดี๋ยวมาลองในคลิปนี้ครับว่า ลากสายยาวๆแล้วก็ ปกติมันต้องเป็นสายแบบนี้เนาะสายแกนใหญ่ๆเหมือนสายตู้เชื่อมเห็นไหมครับนี่ต้องเป็นสายแกนใหญ่ๆแบบนี้ แต่ว่าตัวนี้ผมจะเอาสายไฟธรรมดาเลย นี่ครับต่อไปเลย ต่อไปยาวไปประมาณ20เมตรนะครับไปหารถนะครับ คือรถคันนั้นแบตหมดแล้วเดี๋ยวผมจะไปไอ้บิดกุญแจให้ดูนะครับว่าเครื่องมันไม่ติดเลยมันแบตมันหมดจริงๆนะครับ เดี๋ยว เรามาทดลองกันครับว่าไอ้ มันจะชาร์จได้ไหมกับสายไฟธรรมดานะครับสายไฟแบบ ที่เขาใช้ใน แบบ ทั่วไปนะครับสาย 2.5 มั้งครับเขาเรียกว่าสายอะไรครับนี่ สายขนาดนี้เขาเรียกว่าสายอะไรครับสาย 2.5 ใช่ไหมครับ ประมาณ เกือบ12มิลนะครับถ้าวัดเปลือกมันนี่เกือบ12มิลนะครับประมาณ11มิล นะครับเขาเรียกว่าสายอะไรครับ คือมันเป็นลวดฝอยธรรมดาแบบนี้ครับนี่ผมมาเกาะ ตัวนี้คือขั้วบวกนะครับ ผมก็มาใส่ขั้วบวกส่วนขั้วลบผมก็สีดำนะครับนี่ ครับก็มัดใส่อย่างนี้เลยแบบง่ายๆเลยเดี๋ยวเรามาทดลองดูว่า ไอ้ไดตัวนี้มันจะชาร์จแบบสายยาวๆนี่ได้ไหมนะครับ ก็เหมือนเดิมท่อเปลี่ยนใหม่นะครับนี่เดี๋ยวฟังเสียงท่อด้วยนะครับ เดี๋ยวลองไปสตาร์ทเครื่องยนต์รถยนต์ดูครับ อันนี้ครับสายลากไปตรงนี้ อันนี้ครับมาตรงนี้ครับ ขึ้นมานี่ครับ ตัวนี้ผมก็ใส่ขั้วบวกนี่ครับส่วนตัวนี้ผมยังไม่ได้ต่อนะครับ ตัวนี้ยังไม่ได้ต่อนะครับเป็นขั้วลบใส่ฝั่งนู้นครับ ก็เดี๋ยวจะติดเครื่องรถไถก่อนแล้วค่อย เสียบสายตัวนี้ครับ พอเสียบปุ๊บไอเสียงเครื่องรถไถมันจะอืดลงไหมนะครับ เดี๋ยวลองไปติดเครื่องยนต์รถกระบะดูก่อนว่า แบตหมดจริงไหม นะครับ อันดับแรกก็ ถ้ารถแบตอ่อนให้ปิดแอร์ให้หมดนะครับนี่ครับจำไว้นะครับ ใครรถแบตมันอ่อนนี่ให้ปิดทั้งแอร์ปิดทั้ง อุปกรณ์ไฟฟ้าให้ถอดออกวิทยุให้ปิดให้หมดนะครับ เดี๋ยวไปลองดูครับว่าเป็นไงเดี๋ยวผมจะ เอากล้องไว้ตรงนี้แล้ว สอดมือเข้าไปบิดกุญแจนะครับ ว่าหมดจริงไหม ดูนะครับ เรียบร้อยครับ เดี๋ยวลองใหม่เดี๋ยวลองบิดใหม่ ได้ยินแต่เสียงป๊อกแป๊กป๊อกแป๊กครับ ไม่ติดนะครับไม่ติดคือหมดเลย คือไฟหมดเกลี้ยงเลยครับ นะครับเดี๋ยวไปลอง ติดเครื่องรถไถดูนะครับ ก็เมื่อคืนออกมาอยู่นาครับเมื่อคืนนี่ เป็นบางวันครับบางวันก็มาอยู่ที่นี่บางวันก็ไม่ได้อยู่นะครับ อันนี้ครับก็เดี๋ยวติดเครื่องเลยว่ามันจะ ชาร์จได้ไหมนะครับ ดึงสายพานสักหน่อยนึง โอเคครับ ไปหมดแล้ว พอแล้วเดี๋ยวค่อยดูไฟตัวนี้นะครับค่อยดูไฟตัวนี้ เดี๋ยวผมจะไปเสียบขั้วแบตนะครับ พอผมเดินไปเสียบขั้วแบตไอ้ไฟตรงนี้มันจะกระพริบกระพริบแล้วก็ดับแสดงว่ามันชาร์จนะครับ เดี๋ยวค่อยดูนะครับ เห็นไหมครับไอเห็นไฟตรงนั้นมันกระพริบไหมครับเมื่อกี้นะ ตัวนี้คือมันชาร์จแล้วครับนี่ตอนนี้คือเริ่มชาร์จเรียบร้อยแล้วแต่ว่าไม่รู้ว่าจะเข้าหรือเปล่าเนาะเพราะว่ามันเป็นสาย นะครับเป็นสายแบบนี้ครับ ก็เดี๋ยวรอดูครับว่ารถจะสตาร์ทได้ไหมเพราะอยู่ที่นานไม่มีไฟชาร์จหม้อแบตอยู่แล้วเนาะ ก็มีแต่รถไถเดี๋ยวลองดูว่ามันจะสตาร์ทเครื่องได้ไหมครับ เร่งขึ้นจักหน่อยนึงครับ เร่งไว้ประมาณนี้ครับ ครับ เร่งรอบไว้ประมาณนี้ครับ เดี๋ยวเอาสัก 10 นาทีหรือ 20 นาทีเนาะ เอา 20 นาทีไปเลย เพราะว่าแบตมันไม่ได้อ่อนนะครับ แบตคือแบตมันหมดเลยนะครับ ถ้าแบตอ่อนเนี่ยประมาณ 10 นาทีนี่ก็ติดอยู่ แต่ว่าแบตมันหมดเลยแบบนี้นี่ต้องสัก 20 นาทีเนาะ สัก 20 นาที เดี๋ยวติดไว้นี่แหละ สัก 20 นาที เดี๋ยวมาดู เดี๋ยวตัดภาพไปตอนที่มันเต็มเลยนะครับ โอเคครับ ผ่านไป 20 นาทีกว่าแล้วครับนี่ เดี๋ยวไปลองดูครับว่าจะติดเครื่องได้ไหมนะครับ เดี๋ยวไปลองดูกันครับ ก็พอดีผมเดินลงไปนู่นนะครับ เดินลงไปนู่นก็ขึ้นมา น่าจะติดได้แล้วล่ะ เดี๋ยวลองดูครับ ว่าไฟมันเข้าไหม โอ้ ยื่นแขนเข้าไปเลย โอเค ติดแล้วครับ เรียบร้อย ถอดสายได้ <laughs> ปรากฏว่าติดครับ นี่ ปรากฏว่าติดอยู่ เห็นไหมครับ ไอเสียงหอบหายแล้วครับ เพราะว่าเครื่องมันไม่ดันแล้วเนาะ ตัวนี้คือไดลื่นแล้วครับ ไดลื่นแล้ว เสียงหอบหายแล้วครับนี่ เห็นไหม เสียงหอบหายเลย พอต่อขั้วแบตเมื่อกี้นะ เสียงยังหอบอยู่ครับ พอถอดสายออก เสียงหอบหายเองเลยนะครับ ยังมีอยู่หน่อยๆ อยู่ ดูครับ รถโยกเลย โอเคครับ คลิปนี้ก็ ครับ คลิปนี้ก็ขอจบคลิปแค่เพียงเท่านี้ครับ ปรากฏว่าติดแล้วครับ ไหนเห็นไหมครับ ติดแล้ว เครื่องติดแล้ว ปรากฏว่าใช้ได้นะครับ ใช้สายตัวนี้ลากไปได้ ปกติผมคิดว่าไม่ได้นะ นี่คิดว่าลากไม่ได้นะครับ เป็นสายทองแดงธรรมดานะครับ ทองแดงก็ไม่ใช่ทองแดงแท้ด้วยนะครับ สายนี้ <laughs> แต่ว่าไปเฉยเลย ไฟไปเฉยเลยนะครับนี่ ปรากฏว่าชาร์จระยะไกลได้นะครับ ชาร์จระยะไกลได้ 20 เมตรนะครับ 20 เมตร โอเคครับ คลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะครับ เดี๋ยวคลิปหน้าจะเป็นคลิปอะไรนะครับ ก็กดติดตามไว้นะครับ เดี๋ยวคลิปนี้ลาไปก่อน เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ